นี่วิดีโอเอ้ย เอาเอ้าเขาตรวจแล้ว นี่นะเพื่อนๆ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมส่งไปแล้วหลายวันน่ะเขาไม่ รับพิจารณาสักทีหนึ่งนี่อนุมัติวันที่สิบสามแล้ววันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ดูวันที่เห็นไหมวันที่สิบสาม สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ใครที่ถ่ายภาพส่งขาย Shutterstock นะครับแล้วเขาไม่พิจารณาคือใช้เวลาพิจารณานาน คลิปนี้มีเทคนิคมาบอกนะครับเราก็จะบอกว่าถ้าใครส่งเป็นไฟล์ภาพวิดีโอสั้นนะห้าวิถึงสิบห้าวิก็จะมีเทคนิคมาบอกเหมือนกันเพราะว่าเจอมาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ส่งยังไม่ถึงไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะครับก็พิจารณาแล้วนะแล้วก็มันเพิ่งพิจารณามาติดๆกันเมื่อวานก็พิจารณาไปรอบนึงแล้ววันนี้ผมกำลังนั่งทำอยู่ตอนกลางวันแล้วกลับมาตอนเย็นก็พิจารณาแล้วอะเทคนิคอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมส่งไปแล้วหลายวันน่ะเขาไม่ รับพิจารณาสักทีหนึ่งของผมจะบอกว่า นั่งทำอยู่เมื่อตอนกลางวันนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะนี่วันนี้นี่อนุมัติวันที่สิบสามแล้ววันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ดูวันที่เห็นไหมวันที่สิบสาม ผมทำตอนตอนกลางวันน่ะเพื่อนๆมันไม่มีเวลาบอกนะว่าเมื่อไหร่ ใช่ไหมมันไม่มีเวลาบอก แต่จะให้ดูนั่งทำอยู่ไปอยู่ประมาณกี่ภาพหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า นี่วันที่เท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ภาพ วันที่สิบสามลงไปสิบสี่ภาพ อนุมัติแล้ว ไม่ถึงวันนะ เมื่อวานนี้ก็อนุมัตินะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ที่รับที่พิจารณาแล้วอ๋อนี่มันขึ้นพิจารณาแล้วลืมไป เมื่อวานนี้ส่งไปมันจะมีส่งไปวันที่สิบเอ็ด เนี่ยอันนี้อันนี้สิบเอ็ด แล้วก็เดี๋ยวมาดูเหตุผล อันนี้อันนี้คือ เอ ไอ อ่ะอันนี้ภาพนี้นะ คือ เอ ไอ นะครับ นำข้อมูลเราไปเรียนรู้นะครับเขาว่าจะได้ตังค์ประมาณสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเอาไปเยอะอันเนี้ยจะบอกว่า เขาบอกว่า ปฏิเสธหนึ่งปฏิเสธสองเพราะอะไรรู้ไหม เอ่อ อันเนี้ยคือผมอะส่งซ้ำเขาจะบอกว่าเนื้อหาได้รับการอนุมัติไปแล้ว นะฮะแล้วก็อย่าส่งซ้ำ <laughs> สองอันนี่หลักฐานให้ดูหลักฐาน คือมันเยอะแต่จนลืมนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันอนุมัติไปแล้วนะ มีไม่ผ่านไหมเอ่อแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ซ้ำ มีไม่ผ่านอยู่รูปเดียวคือรูปนี้เพื่อนๆจะให้ดูนะอันนี้มาเพิ่มเติมให้ นะครับอันเนี้ยถ้าสังเกตคือ มันจะเป็นหมีภูนะเพื่อนๆมันจะเป็นหมีภูของผมเนี่ยมันจะโดนตรง อ่าคำ นะครับคำก็คือหรือว่าชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์บริษัทเออเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันมีชื่อแบรนด์เนี่ยเราก็อย่าเอาไปตั้งชื่อนะครับแล้วก็มันจะโดนเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะเพื่อนๆทรัพย์สินทางปัญญา นี่ สองเคสละ ผมมาสองเคสละเคสวิวเคสหนึ่งทั้งๆที่เราถ่ายเองนะอันนี้ผมไปเห็นคือมันมีคนทิ้งไว้ในถังขยะ <laughs> นะนี่ อันอื่นก็ผ่านหมดที่ส่งรูปวิวเห็นไหมเทคนิคการถ่ายภาพนะเพื่อนๆก็ พยายามเน้นให้อยู่ตรงกลางแล้วขอบเนี่ยก็คือเป็นสีดำหรือว่าสีขาวก็ได้ อ่าคือไม่ลายมากจนเกินไปจนแบบ ให้มันรกตาเพราะว่าเวลาคนที่เขาเอาไปเอาไปใช้อ่ะเขาจะอาจจะไป capture ตรงนี้ครับเอาสีดำออกแล้วก็เหลือแต่จานอย่างวิวเนี่ยเขาอาจจะไปเป็นวอลเปเปอร์อะไรก็แล้วแต่เนาะอันเนี้ย นี่ไม่ผ่านรูปเงาะผ่าน รูปเอ่อ อันนี้รูปฮอทดอกกับอะไรอ่ะฮอทดอกกับเบคอน อันนี้อันนี้ที่ไม่ผ่านเพราะว่าเพราะว่าลงซ้ำ ก๋วยเตี๋ยวผ่านแล้วก็ลูกฟิกผ่าน เออนอกจากนอกจากภาพนิ่งแล้วก็จะมี อันนี้กำลังจะลงเนี่ยผมยังนั่งผมกำลังนั่งลงเพิ่มอยู่เลยนะคือผมกำลังนั่งลงเพิ่มอยู่นะเพื่อนๆนั่งลงจะจะลงเพิ่มอีกทีนี้ พอคลิกเข้าไปดูเอ้า ทำไม อ่าการรอดำเนินการมันจะขึ้นการรอดำเนินการตรงเนี้ย รอดำเนินการตรงเนี้ยมันมันหายไป มันมีแค่สี่เองแหละผมก็มาดูตรงนี้อ๋อตอนทำคลิปไปมันหกสิบสี่ นะแล้วก็ภาพอ่ะมันจะมีการลงอ่ะมันจะมีทั้ง ภาพแล้วก็วิดีโอนะ ถ้าสมมติลงใช่ไหมเวลาลงนะให้คลิกภาพนะเพื่อนๆติ๊กที่ภาพปุ๊บ นี่ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็มันจะมีด้านข้างนี้ครับให้เรามาใส่ชื่อตรงนี้อันนี้ผมใส่ชื่อไปแล้วนะผมยังไม่ได้ส่งมั้งเนี่ย ใส่ชื่อตรงนี้แล้วก็มันจะมี keyword ให้เราตรงนี้ชื่อเราก็ อ่าในรูปเรามีอะไรสมมติเนี่ยผมให้ดูนี้แล้วกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อ่ะฝรั่งไส้แดง เนี่ยมันก็จะมี keyword มันก็จะมี keyword เราก็กรอกคำสั้นส่วนชื่อ ชื่อตรงเนี้ยนะชื่อที่กรอกอยู่ตรงเนี้ย ยาวๆเนี่ย นะ นี่นี่นี่ เออตรงนี้ตรงนี้ตัวทีตัวทีตัวที นี่ชื่อที่กรอกเราก็พิมพ์บรรยายไปเลยว่าฝรั่งอยู่ในจาน ฝรั่งสีแดงอยู่ในจานสีขาวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแปล Google เอาแล้วก็พอพอมันสัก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 สองสามสองสองประโยคเนี่ยสองประโยคสิฝรั่งอยู่ในจานสีแดงอ่าเนี่ยแล้วก็ก๊อปมาวางนะฮะแล้วทีนี้ ก็มาใช้เป็นคำเช่นฝรั่งแล้วก็ผลไม้สีแดงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จานสีขาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะเพื่อนๆอ่ะอันนี้มาบอกกล่าวกันสั้นๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเขาเขาอ่าพิจารณาเร็วอยู่นะเพื่อนๆเทคนิคเทคนิคนะคือผมจะลงเท่าที่ผมสังเกตนะคือผมลงยี่สิบรูปขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบรูปรูปขึ้นตลอดนะเพื่อนๆเวลาลงภาพอ่ะ อ่าให้ลงทีละเยอะๆผมสังเกตแล้วเราก็ไปดูในคลิปหลายๆท่านที่เขาบอกไว้ เขาบอกว่าเวลาคนตรวจงานนะให้นึกถึงตัวเราเองคนที่เขาตรวจงานนะครับเขาก็จะตรวจพอร์ตที่มันมีจำนวนภาพรออนุมัติเยอะๆไว้ก่อนส่วนอะไรอันที่มีน้อยๆเขาก็จะเอาไว้ที่หลังเพราะฉะนั้นใครที่ส่งพอร์ตภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งและวิดีโอเนี่ยเขาจะพิจารณาเร็วถ้าเราส่งจำนวนเยอะประมาณนี้อ่ะคลิปนี้เอามากันแบบสั้นๆก่อนนะครับถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการหารายได้นะครับในช่องทาง ถ่ายภาพนี้นะถ่ายภาพจากมือถือนะถ้าใครแต่งเป็นก็ไปแต่งนิดหน่อยนะครับหรือว่าเป็นเรียนรู้การถ่ายรูปนะครับว่าเราควรจะโฟกัสตรงไหนนะครับเราก็ถ่ายยังไงให้ภาพสวยเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยๆนะครับมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเรื่อยๆก็แล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ จะบอกว่า Facebook ก็โดนโดนระงับรายได้ด้วยสองเดือนกว่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มันมันมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรโพสต์ได้ก็โพสต์ไปก่อนไม่มีรายได้ไม่เป็นไรก็ทำไปเรื่อยๆนะแก้เหงา นะครับแล้วก็มาหาเงินทางการถ่ายรูปเอาเนี่ยแบบนี้ละกันแล้วก็มันมีวิดีโอสั้นด้วยนะวิดีโอสั้นก็เริ่มที่ห้าวิไม่เกินสิบห้าวิเออ อ่าวิดีโอสั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องใช้เสียงนะ ใครถ่ายมาแล้วเนี่ยมีฉากไหนที่สวยๆนะ อ่าให้เพื่อนๆนะไปตัดต่อทาง CapCut นะครับให้เพื่อนๆไปตัดต่อทาง CapCut แล้วก็ ไปปิดเสียงอ่าแล้วก็ถ้าจะผ่านเร็วผมส่งไปอ่ะ อ่าสองสองสองภาพสองพอร์ตเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูกลับอีกรอบนึง พอร์ตงานพอร์ตงานพอร์ตงาน วิดีโอเอาแบบง่ายๆไม่ได้บันทึกหน้าจอเอาแบบถ่ายง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกัน อ่า นี่วิดีโอเอ้ย เอาเอ้าเขาตรวจแล้วปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธโอ้โห บานเลยปฏิเสธหมดเลย มีอนุมัติอยู่สองอันอันนี้อนุมัติ อนุมัติอันนี้ถ่ายจากมือถือทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้เพิ่งนั่งทำไปเมื่อตอนบ่ายเองนะปฏิเสธทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูซิเขาว่าอะไร เขาบอกว่า เนื้อ เนื้อหามี noise หลายคนอาจจะงง noise คืออะไร noise คือแสงสว่างมันมันไม่พอเพื่อนๆเห็นหน้าผมไหมถ้าหน้าผมเนี่ยเห็นไหมว่าแสงอะมันขาวถูกไหมหน้ามันขาวแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นเม็ดยิบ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 เดี๋ยวผมจะกลับ ให้ดูนะ เห็นไหม อันเนี้ยเห็นขอบไหมเห็นขอบภาพตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ผมตรงนี้นะเม็ดมันจะขึ้นยิบยิบยิบอันนี้คือ noise คือภาพอ่ะมันมี noise มันก็เป็นเหตุผลที่ให้เขาปฏิเสธนะครับก็คือภาพมันไม่ชัดนั่นเองมันก่อให้เกิดความรำคาญของตานะก็เลยไม่ผ่านเลยถูกปฏิเสธ เนื้อหามีน้อยเอ่อ แล้วก็เกณฑ์ของฟิล์มร่องรอยจากการบีบอัด การ แสดงผลพิกเซลและหรือการไล่เฉดสีผิดธรรมชาติอ่ะ สังเกตไหมว่าสีของผมเนี่ยมันจะชัดเจ๋วเจ๋วเจ๋วเลยผมจะบอกว่า ทั้งหมดนี้ ผม ทำการแต่งภาพ ลองแต่งดู ให้สีมันจัดจัดคือผมไปดูคลิปเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ย ลอง ลองแต่งภาพยังไงก็ลองแต่งดูสิมันจะผ่านง่ายผมก็ลองแบบ เพื่อนๆดูที่มันโอเวอร์ไปหน่อยมันสว่างอ่ะคือเขาบอกว่าให้เน้นภาพสว่างสว่าง ส่วนผมก็ เนี่ยแต่ง แต่อันเนี้ยสองอันเนี้ยคือไม่แต่งอะไรเลยนะถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ อันนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือไม่ได้แต่งอะไรเลยอันเนี้ยถ่ายจากมือถือ แต่แต่งภาพเนี่ยสีมันจะจี๊ดจ๊าดมากเลยเห็นไหมดำจะดำจี๊ดจ๊าดมากเลยเขียวก็จะเขียว อันเนี้ยโทรศัพท์อันนี้คือผมแต่งภาพเองน่าจะแต่งแบบไม่ balance น่ะ ไม่ผ่านนั่งทำอยู่นะ แต่อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า อันเนี้ยเอามาจากไฟล์ภาพวิดีโอเก่าผมซึ่งใช้กล้อง GoPro ถ่ายเพราะว่า กล้อง GoPro อ่ะ อ่า สีเขาจะค่อนข้างจัด แล้วผมก็ไปแต่งเพิ่มเพิ่มขึ้นอันนี้ลองละ คือผมมานั่งแต่งภาพเองทีเนี้ยรู้แล้วว่าเขาปฏิเสธทีเนี้ยถ้าใครใช้กล้อง GoPro ใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะลองแบบ ไม่แต่งภาพ เออจะลองแบบไม่แต่งภาพนี่ตอนมานั่งทำตอนสองทุ่มอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้พิจารณาเลยนะเพื่อนๆวิดีโออ่ะเพราะผมเพิ่งอัปโหลดไปตอน ตอนกี่โมงเองไม่กี่โมงเองไม่ถึงสองสามชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย อ่ะ ไปไปมามาไอ้สอง สองอันเนี่ย สอง สองอันเนี่ยไม่ได้แต่งอะไรเลยผ่านเฉยส่วนอันเนี้ยมานั่งแต่งให้สีมันจะจัดภาพมันสว่างสว่างสุดท้าย แก้วเลย อ่ะประมาณนี้ อ่ะ แต่งก็ต้องแต่งอย่างมีศิลป์มีความรู้ในการแต่งภาพก็แล้วกันเนาะส่วนผมมันก็เน้นความไบรท์เน้นสีสดก็เรียบร้อยครับก็คือไม่ผ่าน เออนะ ก็ลองดูครับทีเนี้ยประเด็นมันอยู่กับว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนน่ะถ้าใช้โทรศัพท์ถ่ายใช่ไหมโทรศัพท์มันมีค่าสีหรือว่าความสามารถของกล้องเนี่ยกี่ล้านพิกเซลถ้าจำนวนกล้องเยอะอย่างผมใช้อยู่เนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยผมดูแล้วเพราะว่าเหมือนเขาจะเน้นเป็นธรรมชาติมากกว่านะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับอันนี้คือเอามาแชร์ เอามาแชร์กัน ก่อนแค่นี้ <laughs> ก็มาสรุปกันนะครับจากจุดสังเกตของผมนะข้อแรกเลยก็คือเวลาส่งพอร์ตภาพนะครับเราจะส่ง สิบห้าถึงยี่สิบ รูปขึ้นไปเนี่ย การพิจารณาของเขาเนี่ยจะเร็วกว่าปกติเพราะว่าของผมเนี่ยส่งมาติดๆประมาณสาม สามครั้ง ก็คือยี่สิบกว่าตลอดเลยแล้วเมื่อวานนี้ก็พิจารณาไปแล้วแล้ววันนี้ก็พิจารณาอีกใช้เวลาไม่ถึงสิบชั่วโมงนะคือความต่อเนื่องอ่ะเนื่องเนื่องจากว่าผมอะส่งพอร์ตค้างไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆไงแล้วจำนวนภาพมันค้างเมื่อวานค้างอ่าเกือบ เกือบเท่าไหร่เกือบรวมๆแล้วว่าก่อนที่พิจารณามันสามสิบสองภาพใช่ไหมแล้วก็มาอีกทีหนึ่งประมาณสิบสามภาพก็พิจารณาเร็วนะครับอันนี้คือพอร์ตภาพนะแล้วก็วิดีโอก็เช่นกันคือเวลาเราส่งต่อวันนะฮะคือภาพนิ่งกับวิดีโออ่ะเขาจะนับพร้อมๆกันเนาะก็พยายามให้พอร์ตภาพมันเยอะที่สุดแล้วจะได้รับพิจารณาเร็วเออสองก็คือเรื่องการถ่ายรูปนะอย่างที่บอกไปก็เน้นสเกลภาพแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคการถ่ายภาพนะแล้วก็การปรับแต่งภาพนะครับก็จะบอกว่าก็ต้องดูว่าถ้ากล้องเรามีอ่าสีสันดีอยู่แล้วก็ลองดูครับแต่งกับไม่แต่งแต่งก็ลองแต่งนิดๆละกันส่วนผมนั่นคือไปแบบไปเล่นซะแบบ จัดๆไปเลยอ่ะแล้วภาพ GoPro นะที่ผมไม่ผ่านก็คือมันสี GoPro มันจัดอยู่แล้วแล้วผมก็อ่ะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการแต่งก็แบบใส่ใส่ไปก่อนสรุปไม่ผ่านเลยนะแต่ในกรณีที่ถ่ายจากโทรศัพท์ซึ่งไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะก็คือผ่านเฉย เออก็เอาตามนี้นะครับก็ลองดูนะฮะการหารายได้พิเศษเนาะผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะแล้วก็ในส่วนของ อ่าเว็บต่างๆมันมีหลายเว็บแต่ผมเอาเอาอ่า Shutterstock ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆมาแชร์ความรู้กันไปเนาะว่ามีอะไรมันสามารถทำให้เพื่อนๆก้าวก้าวเดินไปได้เร็วนะครับพัฒนาไปได้เร็วก็อาจจะมาแชร์กันนะครับก็ลองดูนะผมตาไม่ค่อยดีผมแต่ผมมองจอมองอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยจะเห็นนะก็เลยแบบลูดๆไปใครมีความสามารถก็ไปเรียนรู้เรื่องการแต่งภาพเรื่องการถ่ายภาพนะ คลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ฝนตกด้วยแหละ แถวบ้านเพื่อนๆฝนตกกันปะ ฝนตกนะ หาจับเงินล้านในออนไลน์กันดีกว่าเนาะเฮ้ยไม่ใช่สิจะบอกพูดจะพูดว่าจับเงินล้านในอากาศกันดีกว่า